โอ้โห ดูดิ มันแจกยับเลยทุกคน มีแบบให้ด้วย คือมันแจกเยอะมาก ดูดิ โอ้ my god ผมว่ามันแจกเยอะกว่า Wuthering นะครับผมไม่รู้อ่ะ ผมเล่น Wuthering ผมว่ามันก็เหมือนกันอ่ะ มันก็เหมือน Genshin อ่ะ เออ ผมดูแล้วมันก็เหมือนเดิม มันก็ไม่ได้อะไร แต่ผมว่ามันเป็นการลดปุ่ม โอ้ my god ดูดีมาก โอ้ อุ้ยชอบเลย โอ้โห map อย่างนี้ชอบเลยอุ้ยสวยมาก มีแล้ว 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 กูมีหมดแล้วดีกว่า แค่ยังไม่มีโซเชียล11ซึ่งเราไม่เอา เพราะถ้าผมจะเอาผมเอาพี่ไลคาออนดีกว่า เพราะว่า
何なりとご用命を。
ผมจะปลดล็อกพี่ไลคาออนแก เดี๋ยวขออ่านแบบ เดี๋ยวนะ
ご主人様の願いこそ
มันเลือกแค่อันเดียวปะหรือ
我が
ว่าเลือกได้หมดเลยวะ เลือกได้อีกเหรอ โอ้ my god แล้วดู engine ได้ด้วยเหรอ นี่ น่าจะของพี่ไลคาออนแหละ ใช่ป่าวะ อู้เปิดในเรื่องรับ costume มันก็ต้องเบลอยู่แล้วสิวะ เออ ฉลามครั่ง เนี่ยผมว่าอีเวนต์มันเยอะกว่า แล้วอีเวนต์มันเยอะกว่าแล้วมันไม่น่ารำคาญเหมือน Wuthering ด้วย เนี่ยแหละผมเลยชอบมิโฮโยะ ว้าว อาจารย์ ท่านอาจารย์ ไม่ผิดหวังที่ ผมไม่เคยผิดหวังกับมิโฮโยะ <laughs> ถ้าเป็นในเกมนี้นะ
何なりとご用命を。
ถ้าเกนชินผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าที่เหลือผมโอเคมาก สวัสดีครับพี่ไลคาออนวู้ Full Moon Momentum มาคู่กับท่านอาจารย์ เฮ้ยเปิดไปเลย เปิดเลย เปิดท่านเลย ชิโชข้าขอคารวะขอเชิญท่าน มาอยู่ในไอดีของข้า ทำไมท่านช่างเล่นตัวขนาดนี้ ข้าน้อยมีแค่ กดได้แค่2ครั้งนะท่านอาจารย์ กดได้แค่2ชุดเท่านั้นนะท่านอาจารย์ข้าขอเชิญท่านคำนับ ไม่มาเซ็งเป็ดเลยกู ได้แล้ว ได้โปรมาแล้ว
早く寝よう、
โอ้
リン。
cutscene เลยเหรอ
明日は忙しくなる。
พี่บ้านน่าอยู่มากอ่ะ
そうだね。おやすみ。
เจอกันนะพี่ราตรีสวัสดิ์ แล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ท่านอาจารย์ โอ้ my god ชอบท่านจริงๆ รักเลยครับ ต้องบอกว่าไปดูพรีวิวมาแล้ว ไอ้สองพี่น้องคู่นี้แสบอูเด้งมาก แสบสุดๆเลยครับผมแน่น แน่นและเด้ง ไม่คนแน่นเลยเว้ย <laughs> โอ้
夜明けの空に
โอ้
吉凶を見ていた。
chapter 1ที่ซึ่งเมฆาและแสงอรุณบรรจบ
ああ。
โคตรดี โอ้ย เราจะได้เจอท่านอาจารย์เหรอเนี่ย ว้าว ของจริงไหมก็อาจจะของจริง แต่อาจารย์คนนั้นอาจจะของจริงหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะ โอ้ท่านอาจารย์ แต่ข้าพเจ้าขอทำการธุรกิจก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ขอทำธุรกิจก่อนท่านอาจารย์
に漏らすな
อ้าว
という教えがあるが、
ได้อภิสิทธิ์พิเศษไอ้เหี้ย
何せ今は私が宗主だからな。
ถ่ายทอดวิชา ศาสตร์แห่งก๋วยเตี๋ยว <laughs> หรือเปล่า ทำประกัน
お前さんたちの分もな。
นั่นไม่ใช่วิธีการป้องกันที่ดีเลยครับท่านอาจารย์รอยยิ้มแบบนั้นไม่เอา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 รอยยิ้มแบบนี้ ฟังดูแล้วข้อมันเป็นแปลกๆว่ะ
ちょっと待って、保険？
เชี่ย
そんな大。
costume ใหม่ได้แล้วเหรอ จริงอ่ะ โอ้ ดูหน้าลินดิ พร้อมออกเดินทางดูหน้าลินสิครับผมน่ารักจริงๆอ๋อ เดี๋ยวนะการทำนายนี่มันเลือกไซส์ขนาด ได้ด้วยเหรอ ผมอยากเรียนบ้างอะครับ <laughs> อยากมากๆเลยจริงๆผมอยากขึ้นครู สุดๆเลย ท่านอาจารย์สอนข้าขึ้นครู <laughs> ดีจริงๆอ่ะชอบไอ้คำว่าใกล้ถึงทีไรเนี่ยมันจะชิบหายทุกทีเลย
ここまで順調だったし、ラッキーだったね。
ああ。
โชคดีจริงๆพูดยี่ทีไรมีเรื่องทุกทีเลย <laughs> โอ้มันรอบ RPG เลยเว้ย ไม่น่าปากมากเลยลิน อาจารย์กูอยู่ไหนเนี่ยครับจริง ไหนบอกจะปกป้องผมไงล่ะครับทำไมท่านอาจารย์ไม่กอดผมเอาไว้อะ ท่านอาจารย์ควรจะกอดผมไว้แน่นๆสิครับกอดผมไว้เลยครับ ชิบหายละ แล้วสู้ยังไงวะเนี่ย เฮียแล้ว อ้าวอันตีดิ
両親を共に召す。
โอ้โหเด้งเด้งเด้งเฮีย โอ้โห กว่าจะไปได้นี่มันช่างลำบากยากเย็นจริงๆฮะท่านอาจารย์ทำลายผนึกได้เหรอ โอ้ ล้อมวางผนึก ใช่อะ
師匠、さっきのあれがひょっとして雲岳さんの術法ってやつ？
เคล็ดลับวิชานะมัน ใครอยากเรียนบ้าง จีนแหละภาษาจีนแหละจริง
唔使，送我食系我变
บ่เป็นอย่างดอกให้เฮาตรงริมฟังก็พอ
得啦，你有人来自我哋嘅，
เดี๋ยวสิมีคน <laughs> ไม่ต้อง
唔女你快心。
ไอ้เหี้ยทำไมพวกนี้ภาษาอีสานวะ <laughs> บ่เป็นอย่างดอก
師匠、
คุยอะไร
私全然言葉がわからないんだけど、
โอ้ยเหี้ย
さっきから何を話してるの？
มันเล่นอย่างเงี้ยเหรอวะ เชี่ย
ああ、
ภาษาถิ่นน่ะอย่ากังวลเลยพี่เร็ว
この辺りの方言だ。さっき。
เดี๋ยวถ้าเจอจริงๆกูจะกระโจนใส่แล้วก็ลูบทั้งตัวทั้งหัวและหางเลยแม่งน่ารักชิบหาย
チャトラ猫ちゃんだと思ってましたね。
แล้วเธอเหมือนเสือตัวไหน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 บอกมาดิฮะที่มันเหมือนเสือแม่งมีแค่สีแค่นั้นแหละที่เหลือแม่งก็เป็นแมวตัวหูใหญ่แค่นั้นเองอะเหมือนเสือตรงไหนฮะแต่หัวไม่ก็แต่หูไม่เหมือนหัวหูเสือเสือจริงๆแหละเป็นเบืองที่ได้อยู่นะอ้าวเบนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวไม่ใช่เบนนี่วะโทษทีครับจำคนผิดครับผมขอโทษด้วยครับจำคนผิดครับขอโทษครับ <laughs> น้องดูเด้งมาก
おば天下に名を轟かせる私たちの鉄橋館
ตลาดสู่วัดอันโด่งดังซุยเปียน
です。
เมื่อกี้เห็นอาโป สิน้องชียืออะไรวะ ล่วงแล้วจ้า เอาแมวน้อยโหโคตรเร็ว โอ้โหกูไม่น่าสู้ได้สักคน เอ
ようこそ
้ย
適当館へ。
ขอต้อนรับสู่ซุยเปียนเทมเปิล ว้าว น่ารักว่ะ ตกใจจริงๆ
びっくりしました。
เมื่อกี้โชว์เทพนี่นะโชว์เทพโชว์เทพโชว์เทพเฮีย ฮะศิษย์พี่
お腹が空いているのは
อีนี่ใหญ่สุดเหรอ
備蓄の乾パンがないですか。
อีนี่มันใหญ่สุดเหรอนี่รุ่นพี่เหรอนี่พี่เตาพี่ใหญ่เหรอเนี่ย
そろそろ賞味期限が切れそうなんです。
ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วเหรอครับ อาจารย์ใหญ่กว่า ไอ้มันไปเอาสุดโปรโมชั่นมันแผนบูรณะกูต้อง ไอ้เชี่ยกูต้องบูรณะวัดนี่เหรอ อ๋อที่นี่ชื่อว่าซุยแปนดูเล่นๆกูก็เลยจะไปดูเล่นๆบ้าง
わかった。
ดี ถ้ามีรู้เจ๊อยู่ที่วัดนะผมจะไปเข้าวัดทุกวัดเลยจริงวัดไหนจะเข้าไปทำบุญให้หมดเลย1 2 3เอี่ยวแต้มต่ำ <laughs> มึงเปิดร้านขายยันที่นี่เลยเหรอโอ้โหนักธุรกิจนี่คือไม่ยอมแพ้จริงๆ เคทเวตี้มาดูแลที่นี่ก็ฝากด้วยละกันนะ เฮ้ยผมชอบนะมันดูกระทัดรัดแล้วก็ดูเล็กดีอ่ะมันแบบมันไม่เวอร์เกินอ่ะไม่ต้องใหญ่เกินหรอกอ๋อห้องเหรอ เข้าได้เหรอ เฮ้ย
うん、
เชี่ยเข้าได้ด้วย
一通り揃えてくれてるね。
โอ้ my god
お兄ちゃんにこっちの状況を伝えとこう。
เครื่องทดลอง VR เชี่ยวางไปโต๊ะน้ำชาเลย บ้านที่ดูโคตรเจ้าจีนแต่ข้างในมีคอมโอ้ก็ดูดีไปอีกแบบแล้วผมพูดเล่นเล่นโคลอยแล้วเลยอ่ะ
文学山の雲に乗ったり、
เขาสอนมึงตอนไหนวะ เดี๋ยวเขาสอนมึงตอนไหนวะ
空を飛び回ったりする術を教えてくれてね。師匠が言ってたよ。
เฮ้ย เขาจะบอกว่าขอฝึกให้ชำนาญเนี่ยแม้แต่อีออยก็เอาเท้าซ้ายหยิบเท้าขวาอะไรนะ
教室の癒すために足を交互に出し。
โอ้มันไร้การจริงๆรอไม่ไหวแล้วพี่จะขับรถไปเลยก็ถึงแล้วเ
文学山の実法がそれほどとは。
謝らないで。
ฮ้ยใจร้อนสิแหม ไม่การวางเอ้ยมันวางโครงในเรื่องสำรวจได้ดีนะผมชอบ
が文学山の
ใช่มันมาหาเรื่องใช่
新。
<laughs> ลินแม่งกลัวเรือเหาะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เรือเหาะแพนิค คือเรือเหาะเครื่องบินลินก็คงจะไม่นั่งแล้วอ่ะแต่เครื่องบินน่าจะได้อยู่แต่เรือเหาะ <laughs> ลินน่าจะไม่ชอบเฮ้ยนี่โคตรตัวละครหลักเลยนะเนี่ยโอ้ดูว่าพี่ไลท์ซอซี่เนี่ย โอ้ยมุมนี้โคตรสวยอ่ะเชี่ยอยากไปเล่นเพนเนซูเลยอ่ะเห็นการสร้างแบบเนี้ย อ๋อใช่เจ๊แม่งก็มีเรื่องพี่น้องมาเหมือนกันเป็นคู่พี่น้องที่โคตรแสบอ่ะน่า พูดถึงพี่น้องปั๊บจานน่าเศร้าเคย ขอซุกหน้าอกเฉยอยากจะซุกทั้งสองเครื่องผลละโอ้ โมเดลมันปั้นแบบว้า กูกรี๊ดได้เลย โอ้โห เชี่ยโคตรโหด
来た時の痕跡はまだ残っているはずだ。
กดขาเขาคิดได้ด้วยเหรอโอ้โหเราจะพาอาจารย์เธอลอย
遺物は突然消えたりしないか。
เฮ้ยดีอ่ะยูฮู รุ่นเจ๊เขาไม่วิ่งกันหรอกเดี๋ยวไขมันที่ขาหายไป ต้องมีไว้ให้มันเต่งตึงเคล็ดลับการต่อสู้เหรอสู้สอนกันตรงนี้เลยเหรอ มันไม่น่าใช่เคล็ดลับนะอาจารย์
追跡の法を使えば
มาดูเหมือนเป็นสิ่งที่นักสืบทุกคนทำเป็นนะ
侵食物質の痕跡を。侵食事故が起きた時、
โถอาจารย์เดินมาเองก็ได้แค่นี้
多くの人々が四方に。
โถเอ้ย ลินลูมีประโยชน์เยอะเลยในผัดนี้
できちゃっ
อ่ะอึ้งดิศิษย์พี่
うん、
อึ้งดิศิษย์น้องมีพลังเยอะจัด
師匠の言った通りにやったってこともあるかもだし。
เอ๊ะอันติมันต่างกันปะ ว้าว
さあ、調査を続けよう。
โอ้ my god โอ้ โห ดีเกินเอาหม้อไฟไปแดก
虚実愛なるべ
เหี้ย หม้อมันคือหม้อไฟแหละใช่ไหมอ่ะอโปไปก่อนได้ไงวะ เฮ้ยหมอ
先生、
มานี่ได้ไงเนี่ยหมอ
他のエリアを調
What มาได้ไงวะหมอหน้าตาแม่งเฮ้ยแปลกๆได้หมอมาทำอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไม skill มันเท่จังวะ
任せてください、お師匠様。
อันนี้คือเปิดโหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไปกี่ครั้งบอกว่าบอทแม่งตายยากมาก เออเห็นไหมมันมีสองแบบ ulti ไม่มีสองแบบเพราะว่า หายไปซะเพราะหม้อไฟของกูเอง นี่กูใช้แรงงานเจ้าอาวาสเหรอนี่กูจะบาปไหมเนี่ยเชี่ยใช้แรงงานเจ้าอาวาสในการผลิตของโอเคได้อยู่แหละ ไม่น่าบาปมากมั้งแน่ได้เจ้าอาวาสเสร็จแล้วเหมือนกูจะได้ลูกวัดสองตนว่ะแม่งเอ้ย เอ๊ะกูแค่มาเอาของทำไมกูเจอบอส โอ้โห ไอ้บอสเฮียนี่อีกแล้วเหรอโอ้บอกตำแหน่งกล่องหมดเลยเหรอ อุ้ยดีจังง่ายดี คอรวขอเชิญท่านอาจารย์เข้ามาในไอดีของข้าพเจ้าไม่มาเฮียแม่งเอ้ย ต้องไปหาอาจารย์ตอนกลางคืนเหรอแหม เขินนะครับเนี่ย
侵食緩和剤の代わりに進めている薬品です。
น้ำคลายทุกข์กับยาชะลอกันเฮ้ยไอหมอนี่มันน่าสงสัยจริงๆนั่นแหละ
その効力のほどは定かではありませんです。
เฮ้ย เปาโลตายหาแน่บอกเลย ถ้าผมไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้อาจจะมีโอกาสรอดนะแต่ถ้าอยู่ในจักรวาลมิโฮโยนี่ก็ โอกาสตายก็สูงอยู่ <laughs> อาจจะรอดแต่กลับมาจะไม่เหมือนเดิม
は
ไมแอสมาอยู่ในน้ำยาคลายทุกข์โอ้
感覚が麻痺し、幻覚がちらつくようになる。
สนุกละงานนี้
早い話。
โอ้สวัสดีอโป ว้าจ้าว้าจ้าว้าจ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 ้าว้าว
この近くにエーテリアスがいる。
ว้าจ้าว้าจ้า
気をつけて。
สกดุส หยอหมัดนวดแป้ง งัว นวดหน้ามันหน่อยดิโป นวดหน้ามันนวดหน้ามันนั่นแหละโป จ้าฮูว้าใช่ คาโท นี่ผมกำลังกระทืบผู้ป่วยอยู่หรือเปล่า ก็นั่นน่ะสิ
どうしてどこにでもいるんですか？
ผมกำลังกระทืบผู้ป่วยหรือเปล่าวะ
こっちには時間がないのに。
<laughs> เฮ้ยอโป สุดยอดเลยโปฉันกับภรรยามาคุณหมอที่นี่นะมึงรอดได้ไงวะ ปวดเหลือเกิน ช่วยภรรยาผมด้วย
侵食の発作だ。
อ่ะไม่ใช่คนนี้ครับไม่ใช่คนนี้ภรรยามันไม่ใช่คนนี้ครับ
夫婦。
เปาโล
コアが現れた。
กลายเป็นฟังใจไปแล้ว เปาโลกูกลายเป็นฟังใจไปแล้ว อ้าว โอ้ คนหลอนยาทั้งหลาย มึงหลอนกันหมดแล้วนั่นแหละ ทำบ้าอะไรอยู่วะไอ้หมอเวรนั่นน่ะหมอเถื่อน วิชามัน อเนกประสงค์ดีนะครับอาจารย์
なんか見えた気がする。
โอ้โหวิชาบ้าอะไรวะโคตรอเนกประสงค์เลย
確かに変なところが。
กูกลับมาที่เดิมหรืออะไรหรือยังไงเฮ้ยงงเว้ยเฮ้ย ช่วยฉันด้วยเพื่อนร่วมงานฉันต้องการสัญญาณรอบมันเสียแล้วฉันขอความช่วยเหลือไม่ได้ อะไรวะ เฮ้ยกูกดผิดอีกแล้ว เฮ้ยไอหมอไอ้ว่ะ โอ้ผู้คุณหาที่เจอเร็วจริงๆเฮ้ยเกิดเชี่ยอะไรเดี๋ยวเฮ้ย
どういうこと？
มึงทำอะไรลงไป รู้สึกว่ามันจะอนันต์ไงกูว่าแล้วว่าที่กูฆ่ามามันต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่า
ロー先生が
ถามว่ามันคืออะไรกันเหรอ
対象外の人だったなんて。
คนที่มึงฆ่าไปทั้งหมดก็คือไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ยังไงล่ะ โอ้มันต้องมีใช่ไหมมันต้องแบบตัวที่รวมทุกอย่าง กูเชื่อเลยมันเป็น Exalted จริงด้วยชื่อนักบวชแบบนักบวชเลยอ่ะ
危険だ。
เอ้ากูซัดหน้าใครไปวะนั่นอะ รับพลังแห่งก๋วยเตี๋ยวไปซะ พลังแห่งหมัดกดแป้ง ชีพายแล้วเฮ้ยล้างตัวเองได้นี่จำได้อยู่ ล้างเลยล้างเลย ล้างตัวเองได้ไม่ใช่เหรอ มือลอยอีกแล้วเหรอมือลอยเชี่ยแล้วกูจะ ภาพหลอนเหรอ ขอกอดหน่อยสิพอดีเสียขวัญนะหนู <laughs> ใจครับขอซุกหน่อย พอดีผมรู้สึกเสียขวัญมากเลยครับ ไอโคมาโนะมานาโตะเนี่ยมึงเริ่มมีปัญหากูแล้วมึงเจอกันบ่อยทำไมมาที่นี่อ่ะ
あれ、
นี่ไม่น่าใช่อาจารย์นะนี่น่าจะใครสักคนที่ไม่ใช่อาจารย์กูแน่
それも師匠？
私が
ๆทำไมมันแปลกๆมันเกิดสถานการณ์ที่เลวแล้วว้าวตู้ไม่ใช่ กูเพิ่งมานะเฮ้ย ยังไม่ได้เที่ยวเลย โอ้โหแม่งมีการไหลเวียนด้วยโอ้ยเหี้ยกูลมปราณของแท้ โอเคกูต้องทำยังไงเขียนยันเอาไว้โอเค
これをもって方々へと散り、
ไปแปะ
しかるべきところにすべて準備が終わったら知らす。
เพื่อสร้างโดมใช่ไหมโอเค มึงก๊อปมันแตดนี่
無造の気を集め、
ลมปราณไร้รัก
汚れを払わん。
ชำระล้างมลทิน โดมไม่ต้องใช้ทั้งสี่หัวห้องให้ในการสร้างแต่ที่ใช้แค่อาจารย์คนเดียววู้ฮู้ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวแม่จะทำเป็นเสียงเสียวซะแล้ว แม่ ท่านอาจารย์ ไอ้เวรมึงทำอาจารย์กูตายเนี่ย ไม่ไงต้องล้างแค้นให้ได้ ความแค้นนี้ให้ล้างหลายแพทก็ยังไม่หาย ไม่เงย ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้หมอเวนนั่นแล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ยขวดเหล้า what the fuck โคตรล้าง โดนจัดฉากหมดเลยว่ะเชื่อเพื่อเป็นตัวทดลอง ในการทำพิธีกรรมของ Exaltist
フォローで集会って
มันเฮี้ยจริงๆอยู่นี่มันจะพลิกบทมาเป็นคนดีนี่มันแปลกๆว่ะ
そんな。
เอ้ยหน้าตาอย่างนี้แบบโคตรตัวร้าย โอ้ท่านปามุกเหรอเสียงมันเจ๊มากเลย อย่าบอกนะว่ามันคือเสียงของ โอ้โห รอหลอมฉันบอสอีกแล้ว อุ้ยถ้าเป็นแมวเราก็ต้องลูบหัวแล้วสิ <laughs> โอ
共に太陽の下で世界を見ようと約束した。
้ ซีซั่น2มึงก็แซะใส่กูเลยเหรอ โอ้โห
彼女が雲岳山。誰？
เชี่ยเจ็บ เจ็บสัตว์ โอ้โห โอ้โห
姉様は、
ลืมเลือนทุกอย่าง
かつて姉様だったその人は、
จำใครไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว ฉันจะสืบทอด
私は先代の一力を尽くして、
<laughs> แล้วใครจะเป็นคนสืบทอดชาวเจ๊ล่ะครับผม
霊飛地区から参照11年前のあの夜、
โอ้มันไม่ได้เอาตู้คนตายไหมกูเปิดใช่ไหม
崩れゆく京都に向けて山門を開け放ち、
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้เลยเว้ยเอ้ย
今夜。
出ましたけど、
แม่อยากเอาคำพูดของไอ้ริกซาเชนพูดจังเลย
この辺りに危険な奴がいるみたいです。
ช่วยโลกก็ดีหลานๆแต่ไม่ต้องเสียสละหรอกเรามีโลกเป็นพันใบ
私としてはですけどね。
<laughs> อู้ตัวมันต้องแบบเบ้เบ้เท่ๆแน่นอน อ๋อหน้าคุ้นๆนะมึงอ่ะ
に天下って。
เดี๋ยวนะมึงเพิ่งรู้เหรอว่ามันจะเปลี่ยนมนุษย์ไปมาแอสมามึงเพิ่งเห็นเหรอไอ้เชี่ยที่ต่อยตายตายห่าไปนั่นคือคนนั้นน่ะ
もしかしてさっきの難民の人たちって人だったりして。
มันน่าจะเอาชิบหายชิบหายของที่ผายมาไว้ตัวนี้เลยเพื่อกำเนิดตัวชิบหายชิบหายชิบหายแน่นอนอย่างน้อยฉันก็ได้เห็นว่ามีบท ของอีออสแล้วกว่าจะนึกชื่อมันออก โอ้โบรเตอร์ ตัวอ้วนแผล โอ้ย เชียร์ damage คอนสร้างขึ้นจะมองข้ามการป้องกันโอ้ ถามกูสักคำไหมว่ากูอยากเล่นกับมึงไหม วิธีการปิดไฟฟ้า <laughs> วิธีการปิดเตาพลังไฟฟ้าเหรอครับอ๋อก็แค่ทำให้มันหายไปแค่นั้นนะครับผมนี่แหละเกมที่ควรเอาอย่างไอสัตว์ไม่ใช่มานั่งแก้ puzzle ก็แค่ทุบมันให้แตกแล้วก็ช่างหัวแม่มันพอ จะมายุ่งวุ่นวายแล้วนะนั่นแหละซุปเปอร์11เหรออ๋อไม่ใช่ เสียงผู้หญิงเหรอ อยากรู้จังเลยมันคือใคร ผมไม่ใช่อาจารย์เราใช่ปะ เราไม่มีทางรู้ล่ะ พิธีกรรมเพิ่งจะเริ่ม โอเคกูคงไม่มีทางรู้ล่ะ จนกว่ากูจะกระทืบมันได้หรือเปล่าวะหรือเรารู้วะ แต่สูงทรงผู้ชายมากเลยนะ ท่านผู้นำได้โปรดเป็นพยาน หรือบางทีอาจารย์อาจจะแย่จริงก็ได้นะอาจารย์เราอาจจะแบบไม่สิอาจารย์เป็นรุ่นเจ๊จะแย่ได้ไง แต่ไอ้นี่มันกดค้างได้ป่าวะก็ได้นี่วะ
そんなもの世の人々を欺くための口実に過ぎない。
อ้าวน็อกไปแล้ว โอกากจัง ที่อะไรวะเนี่ยจะให้เหลืองกี่รอบไว้แต่ What the fuck ทำไมไม่สตันน่ะ อะไรของมันวะ โคตรแรงแต่ชนะติดได้สองรอบนี่มันโกงนะเนี่ย โอ้จ้า พลังแห่งก๋วยเตี๋ยวและข้าวผัดโอ้ โหกูรู้เรื่องที่ไหนแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะขนาดนั้นกูไม่รู้เรื่องโว้ย ดูแม่งแทบไม่รู้เรื่องแล้ว
三商会の陰謀が終わっ
โอ้โห ย่อยเกาะอย่างไวโอ้ ยูคุงซัมมิต ดื้อไม่เปลี่ยนแปลว่าไอ้เฮียที่ตัวต้นเหตุคราวที่แล้วนั่นเลย จบมันซะ ป้องกันแบบโล่จากการไหวไหมเนี่ยให้ตายเถอะ อาจารย์ ยี่เฉิน
黙れ。
ทุกคนต่างกัน
霊様の声を真似るな。
อย่ามาพูดด้วยปากแบบนั้นนะ เขาส่งสกายไปทุกคนเอ้าคำพูดนี้มันต้องดีกว่าไม่ใช่เหรอ
幻だ。
เอ้าคำพูดนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรอ โอ้ท่านอาจารย์คนแปลกหน้า
幻か。
อะไรวะเนี่ย ช่วยบอกน้องสาวฉันที
記憶。
อู้
姉は
พี่สาวของเธอไม่ได้อะไรซึ่งความเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่
偉大でも高潔でもなかったと。
อ๋อ ใครไม่รู้แต่กูอยากบอก
今夜悲劇を止めないと
หากไม่หยุดภัยพิบัตินี้
私のイーシェンが
ยี่ฉวน
エリートと共に散ってしまう。
ก็จะหายเพราะก็ดิวดูสินะ
姉様。
โอ้
全ては
ทำเพื่อ
世のためでなく
ฉันทำเพื่อไม่ใช่สรรพสิ่งแต่แค่เพื่อเธอคนเดียว
あの子のため。
ว้าว พี่สาว
イーシェンため。
พี่สาว
は雲岳山第13代
สำนักเจ้าสำนักรุ่นที่13 ยุคไข่ยี่ฉวน
医師。
โอ้พลังแบบซุปเปอร์ไซย่าสุดๆ
世の諸悪を灰燼に帰す。
โอ้มันก็ร่างปกติที่กูใช้ไม่ใช่เหรอวะ
そろそろ決着の時だ。
เฮ้ยอยู่ๆแบบอยู่มันก็เก่งอยู่ๆมันก็บล็อกได้อยู่ๆผมก็เก่งครับผม <laughs> อยู่ก็เก่งแล้วก็บล็อกได้ทุกอันอยู่ก็ parry ได้ทุกอันเลยอยู่ก็เก่ง <laughs> เก่งขึ้นแล้วเก่งไอสัตว์กันดั้มเหรอพ่อมึง ไอ้เชี่ยเอ้ย อวยไม่อวยไม่รู้กูมี ulti สองอันน่ะบอม เรียบร้อย ปรากฏว่าเป็นอาจารย์เรานี่กูต้องร้องไห้โอ้ อะไร5 บาปอะไรวะ ผู้หญิง5 บาป ปุ๊บปุ๊บ ซิกเก็ตยูส เกลี้ยงแมป อยากรู้จักเลยมันเป็นใคร แต่ไม่เปิดให้ตอนแรกอาจจะเป็นอาจารย์เราหรือเปล่าวะ ถ้าเป็นอาจารย์เรานี่สนุกเลยนะอ๋อไม่ใช่ไม่บอกด้วย กูมาหาอาจารย์ไม่ใช่เหรอวะทำไมกูไม่เคยเจอกูไม่เจอแคเราเลยตอนเนี้ย ยังไม่เจอคาโรอาน่าเลยตอนเนี้ยแม่งก็ อ๋อเคล็ดวิชาก็คืออาจารย์แย่แล้ว
師匠大事。
อาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
みんな嬉しいのはわかるけど、
โอ้อาจารย์เหนื่อยล้าแล้วทุกคนไปเลยนะไปไปไป
師匠そろ。
นี่ เคล็ดวิชาสอนได้ดีนี่
皆さん、それにして。
ก็ยังคงเป็นอีก patch หนึ่งที่กูรู้สึกว่าไม่ได้เฮียอะไรเลย
今ダミアンから連絡があった。
ยังไม่รู้เฮียตอนนี้ยังไม่รู้เฮียอะไรนะ3 patch อะยังไม่รู้เลยเลย
僕たちと通話したいらしい。
แทบไม่รู้เลยเลยอะ
つなげてみろ。
เนื้อหามันน้อยมาก
何？
แต่ก็โอเคอยู่ ไม่ต้องค่อยๆหาก็ได้บางทีก็ยัดใส่หน้ากูมาเลยก็ได้ว่ามันคืออะไร นานแล้วกูลืม ก็ต้องมาเผยว่าอาจารย์เราอยู่ที่นี่แน่นอนนะฮะ แค่แม่งไม่เจอกัน
我々は襲撃を受けたため
ท่านซาร่าพวกเราถูกโจมตี
儀式を中断せざそれから。
พิธีกรรมทุกจังหวะ ท่านมุขนายกเขา
何度も言ったはずよ。その目であなたたちは
สิ่งที่เห็นกับตาไม่ใช่ความจริง
ただ経験であればそれでいいの。
และขอรักษาหอยเชื่อลัทธิ อ๋อ
司教様、
แผนการเล่าเรื่องดีไหม
計画は。
ความทรงจำนั้นฉันได้มาแล้ว เฮ้ยเหี้ย โอ้โหชิบหายแล้วไอ้เชี่ยมึง แผนการสมมติ ไอ้เชี่ยดูก็รู้ว่านี่มัน พี่สาว ไม่นะพี่สาว โอ้โหชิบหายแล้ว อือหือใช่มันเอาความทรงจำแล้วก็ปลุกใช่ปเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย เออก็อย่างว่าเราไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะเรื่องมันยังไม่จบเลยอะมึงจะทำไปทำไมวะไม่เข้าใจ คือเรื่องมันยังไม่จบเว้ยแล้วแม่งก็เริ่มซีซั่นใหม่แล้วกูเข้าใจว่าสุดท้ายมึงก็ต้องให้มันจบแต่ ทีละอันได้ไหมไอ้เชี่ยกูงง อ่ะกูก็ต้องบริหารวัดเชี่ยมันคือชื่อว่าวัดจริงด้วยโอ้โห โอเคในเรื่องเหรอ ฮะ แค่เสียงกินเราก็รู้แล้วมันเหนื่อยแค่ไหน แต่ออกมาไม่รู้นะ ออกปะวะออกคือขอร้อง
やっぱり。
คุยไอ้เหี้ย โอ้แม่งเอ้ยกู อ่ะอย่างน้อยก็ได้ทำงานต่อแล้วฮะ